ตัดขาทำไม ขึ้นมา ดึงออก โอ้ สวัสดีจ้ามาพอตอนเช้าๆเนาะจ้ะ มาเก็บเห็ดน้ำแปลงดึงเอาไปก่อนเดี๋ยวจะเอาไปตัดเอาขาเอากรรไกรไว้อยู่จ้ะมื้อนี้ นี่นะ ขึ้น เป็นน้ำอยู่น้ำภูเขานะเป็นน้ำเขาเนี่ย เมื่อวานได้สามสิบสามกิโลจ้ะ เมื่อวานเนี่ย เป็นงามๆไปเลยนะเนี่ย พุ่นน่ะเป็นเนี่ย ขึ้นไปทั้งเขาพุ่นน่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆอวบๆอันๆ เมื่อวานแบกเห็ดจน อันปานกลางไม่แปลงก็เก็บได้จ้ะ เก็บไปไว้ขาย นี่ ตัดขา พ่อมองนี้ไหม เนี่ย นี่จ้ะ ขาไหม ดึงดูดึงขึ้น คุณน่ะฟินบ่ มันอยู่ในนี่ไหม อันนี้ขาเน่า เบิ่งหน่อยๆเด้อ ฟิน อ้ายขา เดี๋ยว นักหน่อยกัน เดี๋ยวก่อนเบิ่งด้วย ขายาวคัก สองอันนี้เด้ โอ้ย ขาอันนี้แม่แบ่งถอนไว้ โอน ขา ขายาวกระโดด ขาใหญ่คัก นะ นี่หน่อยๆ ปาด ทะเลทะลาอยู่ ฮะ มาเจอหม่องนี้เป็นกลุ่มอยู่ไหมจ๊ะ เนี่ย ดอก เดี๋ยวเก็บน้ำกัน ดอกก็บ่ได้ค่อยใหญ่ปานใดเด้อ พุ่นน่ะ เบิ่งอันนี้มันอยู่น้ำหลืบ มันอยู่น้ำหลืบใหม่นี่ นี่นะจ๊ะ เห็นบ่ โอ้ยบังบังบังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่เบิ่งน้ำกัน ดึงออก โอ้ คุณน่ะ นี่ นี่เด้อ ดูค่ะดูค่ะ แม่แป้งมาเจอดงเห็ด คันตะเลนนะคะ เห็ดมันปู นะ เจออีกอันนึง ดอกบอกเอฟ อืม ทุนา คักบ่ อยู่ใต้ต้นอันนี้ มันยากยาก ใช่ ชะดา นี่จ้ะ หมู่เดียวหนึ่งสองสามสี่ ลูกแฝดห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบดอกจ้า หมู่เดียว อุยุอาญะอยู่ นี่
เรียนสองรอบเนาะ
<laughs> นี่ตายเว้ยเฮ้ย
แบบว่า กล้ามเนื้อสิฉีกขาดได้สิเป็นจั่งใดแล้วเรียนบักอย่างจังเนาะอย่างเร็ว
แม่น นั่นนะ อืม
โอ๊ย โอ๊ย ย้าน
ย่านหยัง ถุงมือบ่มีติลูก
บ่แม่นย้าน ย้านงูตอดพู้นน่ะ
อุ้ยพุ่นน่ะ เอิ้นหาแท้
<laughs> มีแป้งล้างมือ
เอิ้นหาแท้แม่นหมดจ้ะ แม่นหมด ปาด พุ่นยิงมาหอดพี่แม่นหมด แม่นหมดเลยลูกหลาเอ้ย อีหลาเอ้ย เดี๋ยวพี่ให้ดูดอกนี่เด้อ น้องหลา ออยลี่
ใช่ ป๊าด ใหญ่มากอะ
ใหญ่มากเลยอ่ะเด็ดเถอะ ถ่ายแล้วก็เด็ดเลย
ต้นนี้เต็มถุงนี่ข้อยก็พอดอก
มักน้อยแท้
เอาอยู่
<laughs> อ๋อ มักหลายตัวพี่ นะ
บ่ได้เอาไปขายจักสิเอาไปหยัง
กินไหม
กินก็จนว่าบ่ไหวสิกินพี่ อันที่ว่าเอาไปคราวก่อนที่ว่า อั่น ไปเก็บแล้วที่อยู่บูฮูหนูก็หนูก็หนูก็ตากไว้เดะ
เออ
บ่ทันได้กินอยู่ แต่ว่าก็เอามาผัดใส่นั่นใส่นี่เรื่อยอยู่ดอก
อันนี้ ดอกนี้มันต้องสีเน่าแหละ ดอกเห็ดข่อย สะอ่อนหลายฝนก็ตกโอ้ย
แล้วมัน
โพบักแตงโมแตงไทย โพด
น่ะเฮ็ดเสียงมา
ปาด นั่นนะ เออ อยากให้พี่อยากให้ป้าแอ๋วนะ มาเห็นแท้ แม่แป้วมาพอดงเห็ดพุ่นนะ มันสิแอบอยู่นะจ๊ะแมนไปหมดพุ่นนะ ข้างในพุ่นนะนะเห็ดทั้งนั้นเลยจ้าเก็บเลยจ้า เดี๋ยวต้องให้แล้วประมาณ Om du vill ha mycket stor baby här. มันอยู่ในป่านี่นะจ๊ะมันเปียกมันแฉะแห้ง ใช่เห็นบ่ นั่นนะ เออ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 คนละอีเนี่ยแหละเด้อ๋อ Vad gör ni?
Här Ken.
<laughs>
Vi är här Ken. Va?
พ่อกับแม่อักเก็บเห็ดลูกถามว่าเยอะนี่
Jag är här Ken.
พากันทำอะไร
Va? Arm! <laughs> Jo, det är sant. Det är svamp.
Vad gör ni?
Ja.
Det sann.
Det kommer snart. Jag har svamp.
Vad gör ni?
ค่ะมาถึงบ้านแล้วนะคะ นี่คือผลงานนะคะ ได้สามตะกร้าใหญ่ๆนะคะ สามตะกร้าใหญ่ๆกับ ถุง มีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะ วันนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆมากเลยค่ะ คนมาสั่งเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวไม่ทัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ